สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มีคอมเมนต์ของชาวไทยนะคะ หลังจากที่พวกเขานั้นได้เห็นบทความจากสื่อของประเทศเวียดนาม ในหัวข้อที่ว่าพ่อค้าทุเรียนชาวเวียดนาม ถูกจับเพราะโกงตาชั่งในประเทศไทย ก่อนจะได้รับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะ สื่อของประเทศเวียดนาม ก็ได้นำเสนอเรื่องราวที่นายช่างตวงวัดของกรมการค้าไทย ได้มีการตรวจสอบรถเร่ขายทุเรียนในพื้นที่แห่งหนึ่ง ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ซึ่งพบว่าเครื่องหมายรับรองหรือโค้ดที่ติดอยู่กับเครื่องสปริง ของพ่อค้าทุเรียนรายหนึ่งได้มีการถูกทำลาย จึงได้มีการตรวจสอบนะคะ โดยนำตุ้มน้ำหนักขนาดมาตรฐาน สี่ กิโลกรัมไปชั่งทดสอบ แต่ผลลัพธ์เครื่องชั่งนั้นแสดงค่าน้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลกรัม ซึ่งมากกว่าความจริง จึงได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด และพบว่ามีการแก้ไขดัดแปลงสปริงของเครื่องชั่ง นายช่างตวงวัดจึงได้มีการจับกุมพ่อค้าทุเรียนรายนี้นะคะ และเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าเป็นชาวเวียดนาม โดยสื่อของเวียดนามก็ได้ระบุบทลงโทษของความผิดครั้งนี้ คือการจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีและปรับไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็ได้มีการส่งตัวชาวเวียดนามรายนี้เพื่อสอบสวน และดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ และจากเนื้อหาของข่าวนี้ ก็ทำให้ชาวไทยเดือด และแห่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเอาไว้มากมาย หลายท่านเลยทีเดียว เอาละค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยเกี่ยวกับข่าวนี้กันนะคะ โดยคนไทยคนแรกนะคะ แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ที่พากันงงๆอยู่ว่าอาชีพนี้ห้ามชาวต่างชาติทำไม่ใช่หรอ เป็นอีกหนึ่งในอาชีพที่เขาสงวนไว้ให้คนไทยนะคะทำไมยังมีชาวต่างชาติมาแย่งอาชีพของคนไทยล่ะ ทั้งค้าขายเอง ทั้งโกงตาชั่ง บันเทิงแล้วไง มาต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ตามตำรามันก็อาชีพสงวนแหละ แต่ในแง่ความจริงของชาวต่างชาติ ก็ขายกันเยอะแยะไปหมด ถ้าเราดูดีๆ ไม่ต้องคิดเยอะพ่อค้ารถเข็นโรตีบางคนนั่นก็คือหนึ่งในนั้น แต่ความแซ่บนัวกว่าคือ ไม่มีใครอายเลยที่คนบ้านตัวเองไปโดนจับที่ต่างประเทศ มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอาชีพสงวนนี่ ใครเจอแบบนี้ต้องแจ้งจับเนรเทศนะครับ อย่าอุดหนุน มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ผมซื้อข้าวสารจากร้านบนถนนเลียบคลองชลประทานสันป่าตองเชียงใหม่ ซื้อมานานเป็นปีๆ วันนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรซื้อไปสิบโล พอดีจะไปซื้อหมูที่ตลาดซึ่งจอดรถหน้าร้านได้ ร้านหมูมีตาชั่งอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย เลยจับชั่งดูปรากฏว่าเหลือเก้าโล กลับไปที่บ้าน ไปชั่งก็ไม่ตรง ไปซื้ออีกครั้งกลับมาชั่งก็เหมือนเดิม ตาชั่งที่ร้านเก่ามาก หันตัวตาชั่งเข้าหาตัวเองไม่ให้คนซื้อดู กระจกก็แตกหมด ผมเลยเชื่อว่าเจตนาไม่โกงตาชั่งก็ใส่ให้ไม่เต็ม แจ้งไปก็ไม่เห็นทำอะไรเลย ได้แต่เลิกซื้อ ไปซื้อในห้างดีกว่าเต็มกิโล มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ แรงงานต่างชาติลาว เขมร พม่า อินเดีย บังกลาเทศ ที่เข้ามาในไทย ส่วนมากจะเข้ามาในวีซ่านักท่องเที่ยว แต่แอบแฝงมาทำงาน แรกๆเป็นลูกจ้าง เมื่อมีความรู้ในงานจะแยกตัวออกมาประกอบอาชีพอิสระ จุดอ่อนไทยคือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาสามารถเดินทางได้ทั่วประเทศ ยกตัวอย่างอาชีพอิสระที่แรงงานต่างด้าวชอบทำในไทย เช่น ลาวเปิดร้านอาหารตามสั่ง หาบเร่รถเข็นขายอาหารตามแหล่งโรงงาน ชุมชนหนาแน่น เขมรรับจ้างทั่วไปตั้งแต่ตั้งแผงผักผลไม้ รับจ้างเข็นขนของและขอทาน พม่ารับจ้างทั่วไปงานประมง โรงงาน แผงขายปลาสด ผักสด บังกลาเทศส่วนมากจะขายถั่ว ขายโรตี แล้วก็มาปล่อยเงินกู้ในไทย มาต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านต่อไปเลยนะคะ เอิมเวียดนามถูกจับเพราะโกงตาชั่ง ประเด็นคืออาชีพหาบเร่แผงลอยเป็นอาชีพสงวนในประเทศไทยเท่านั้น ให้สำหรับคนไทย ควรใช้กฎหมายลงโทษเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยสิ มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ อ้าว อาชีพค้าขายไม่ควรให้ชาวต่างชาติมาทำนะครับ ทุกๆชาติไม่เว้นจีนที่ใช้นอมินี มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ รู้ว่าถูกลงโทษแต่ไม่ผลักดันออกนอกประเทศหรือ แสดงว่าไทยก็ให้รางวัลปลอบใจชิ้นใหญ่ เราคนไทยก็จ่ายภาษี แต่พี่ๆต่างชาติก็เข้ามาทำมาหากิน คนไทยใจดีงั้นหรือ ความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ อาชีพสงวนเฉพาะคนไทย แต่แต่แต่ทำไมเวียดนามมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียนในประเทศไทยได้ ผู้ที่เกี่ยวข้องอธิบายให้มันเข้าหูคนไทยด้วย นี่ถือว่าหละหลวมมาก มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ตัวพ่อค้าแม่ค้าคนไทย และคนไทยทั้งประเทศต้องช่วยกันแจ้งเบาะแส ให้เจ้าหน้าที่จัดการทุกตำบลจังหวัด ให้มันออกไปให้หมด อย่าให้มันมาแย่งอาชีพของพวกเราเด็ดขาด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติเรา มาต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ประเทศไทยใช้มาตรการในการตรวจผู้ค้าขายชาวต่างด้าวแบบอ่อนมาก บางทีรีดเงินนิดๆหน่อยๆ มันก็ไม่เอาเรื่องแล้ว เพราะในย่านกรุงเทพผมเห็นกับตา มาต่อด้วยความคิดเห็นของคนไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอโกงตาชั่งนะ แค่เป็นต่างด้าวเปิดขายของเองก็ไม่ได้แล้วนะ แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย เราแจ้งให้ตำรวจจับจากแถวบ้านเราไปแล้วสองคน ถ้ามาอีกก็จะแจ้งอีก อย่าให้คนต่างด้าวมาแย่งอาชีพสงวนเรา มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ต่างด้าวขายของเต็มไปหมด จนลืมตัวอุปทานว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศ มีสิทธิเสรีเท่าคนไทย จนด่าคนไทยเป็นว่าเล่น ความผิดใครวะ มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ ของคุณสมปองไม่ใช่แค่เวียดนามนะ เขมรลาวก็มี ขายทั้งอาหารไอติม กล้วยทอด พวกเขาเข็นตามตลาดนัด สมุทรปราการมีทุกอำเภอครับ เขาเสียเงินให้เดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาทต่อเดือนครับ มาต่อด้วยความคิดเห็นของชาวไทยท่านต่อไปเลยนะคะ แบบนี้เขาก็ขายของแข่งกับรถพ่วงไทยสิ นี่มันอาชีพของคนไทย ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่มีแรงงาน มีแต่พ่อค้าแม่ค้าต่างด้าว คนใช้แรงงานก็คงไม่มี มันเป็นการเข้ามาหาเงินโดยตรง ประเทศไม่ได้ประโยชน์อะไร มีผลกระทบอย่างสูงกับงานอุตสาหกรรมและงานใช้แรงงาน กลุ่มงานพวกนี้ไม่สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศของเรา มีแต่จะกอบโกยผลประโยชน์อย่างเดียว จับได้ควรผลักดันห้ามเข้าประเทศเป็นเวลากี่ปีก็ว่าไป ส่วนมากก็เห็นจะมีเวียดนามและกัมพูชาชอบเข็นรถผลไม้ ความคิดเห็นของคนไทยก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ